กราบเนี่ยสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคยครับผมกับช่องอดัม Channel ครับผมก็วันนี้มาอยู่กับ Fishing Mall กันอีกแล้ว ซึ่งเมื่อวานเป็นไงเดือดเดือดดิเดือดดิกดเป็นสามมันน้องๆ <laughs> ก็วันนี้ครับวันนี้มีเรียกว่าผมไปเจอคนคนหนึ่งมาเล่นที่เขาเล่นอืมเรียกว่าปืนคู่เออคือมันยิงสองนัดคู่ใช่ไหมท่านผู้ชมแต่เราอะขออนุญาตยิงธรรมดาก่อนซึ่งอยากได้ค้อนทองมากสักสักสักนิดสักสักสักนิดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอ่าอ่ามาเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นปืนคู่กันเดี๋ยวโอ้โหผมว่าไม่มาแล้วเราปรับห้าก่อนเอาเอาเอาค้อนสักอันได้ไหมปืนคู่นี่นะโอเคคือจะอธิบายเรื่องปืนคู่ด้วยครับว่าวิธียิงของมันเนี่ยเออผมไปเห็นมาว่าการเล่นของเขาเนี่ยสุดยอดมากครับคือปืนคู่มันไม่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่ามันจะกินของเราเนี่ยสมมุติเราเบ็ดห้ามันจะกินของเราสิบเออใช่ปะโอ้โหแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะปรับอัตราการเนี่ยเห็นปะคือมันจะออกง่ายกว่าปกติอะแต่ว่ามันจะกินมันจะกินทุนเราไปอะเรื่อยๆเออมันจะกินทุนเราเยอะกว่าปกติเหมือนกันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือโอ้โหแต่ก็คุ้มแล้วนะสองร้อยคือผมไม่รู้ว่ามันจะคุ้มกว่าการยิงปืนเดียวโอ้โหเอาเรื่องเออระเบิดนี่สะใจสุดๆผมรู้สึกมันมันกับการยิงปืนคู่มากผมเลยมาอัดแล้วลองยิงดูนะเออว่าเฮ้ยแม่งมันจริงหรือเปล่าสรุปนี่ฮะ
ความพิโรธของเจ้า
สัมผัสได้เลยว่ามีพลังอยู่ในมือและเก้าสิบนัดนี้พี่จัดให้น้องเลยสวยงามดีมากเอาไปอีกตัวหนึ่งโอ้โหเปิดซองมาโบ๊ะบ้าซองเกลือเนี่ยไม่เกลือสองร้อยห้าสิบครับอยากได้ซองพันว่ะก็ถือว่าดีนะเออหลายคนที่ยังไม่ลองก็อาจจะลองก็ได้นะเออแต่สำหรับผมผมก็เพิ่งเคยเคยจะมาลองเล่นแบบจริงจังดูเหมือนกันครับว่าปืนคู่นี่มันยังไงกันแน่โอ้โหมาก่อนแล้วเก้าร้อยของโคตรมาดูดิเห็นปะเฮ้ยโคตรอะคือมันระเบิดแบบ
สายฟ้าจงลงมา
เชี่ย คือมันต่างจากที่ผมผมเคยยิงนัดเดียวมาก่อนนะเออที่ผมเคยยิงนัดเดียวเห็นปะสัมผัสได้บางทีแม่งโอ้โหก็เกลือเออแต่บางทีวันไหนแม่งมาก็คือมาเลยอ่ะอืม แต่ผมจะใช้สเต็ปยิงแบบมั่วแต่ว่า ค่อยๆกาดมันไปไงเออมันก็เลยแบบ ไอ้นี่ แต่ตอนยิงปืนเดียวผมสัมผัสได้เลยว่าปลาทองเนี่ยไม่แตกครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาเล็กอืมส่วนมังกรหรือบอสนี่บางตาเลยอืม บางตาเลยอ่ะเออ เรียกว่านานๆทีจะมาพอมาปุ๊บแม่งมารัวๆแบบคลิปที่แล้วเลยอะ โคตรมาวันนั้นอะ เมื่อวานเลยอะโคตรมาครับเออแต่วันนี้ก็มาลองยิงดูอ่ะมาช่วงเฟสนี้มั่งครับ เดี๋ยวลองยิงดูสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะเออเพราะปกติมันยิงไม่ค่อยแตกใช่ปะ เออสำหรับพวกเฟส เดินแบบนี้ส่วนใหญ่จะตัดเพราะผมไม่ค่อยยิง แต่ที่ผมเห็นคลิปเขามาคือเขาคือยิงแล้วมันก็ ระเบิด แบบรัวอยู่เออ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะเพราะมันต้องเหมือนคูณสองเข้าไปอ่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ก็คิดไปเองว่ะเอ๊ะ คิดไปเองปะเนี่ย <laughs> เอาดิเอาดิเออเออได้อยู่เฮ้ยก็ได้อยู่เฮ้ย ก็โอเค แต่ว่า ยังเหลืออยู่อ่ะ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  มังกรมาครับ bet ห้านะผมเล่น bet ห้าตอนนี้ผมขึ้นมาประมาณห้าร้อยแล้ว ตอนแรกขึ้นเก้าแหละแต่โดนถอยไป มาครับดูมังกรกันบ้าง ถ้ามังกรแตกนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ genius มากนะแต่คงจะยากครับ ดูทรงแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โหมาดิ มาเป็นกระจุกแบบนี้กูยิงอัดหมดอะมาดิแต่ว่าก็ มันยิ่งยิงมันยิ่งยิงยิ่งลดเอาปืนฟรีมา
พิโรธของเจ้า
ร้อยนัดครับสวยงามครับดอกนี้ฮะ ร้อยนัดเลยเหรอ มาดิ สาดไปดิ มาดิครับ สาดไปครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะใครชื่นชอบเออ ก็อยากจะหาเทคนิคเทคนิคมาให้ลองเล่นกันบ้างนะครับผมให้ดูกันบ้างอืม เทคนิคปืนคู่ ผมมีสองปืน <laughs> รู้จักจานแดงไหมฮะ ผมมีสองปืนเออ กินง่ายขี้ง่ายสบายดีฮ่าฮ่า มาดิปืนคู่มาดิ นี่ผมมีสองปืน โอ้ยซองมา เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบก็ถือว่าเยอะจะเยอะสุดใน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 ซองนี้ละอืม ที่จริงห้าร้อยก็น่าจะเลิกได้แล้วนะเออ มาขออนุญาตเพิ่มเป็นเบ็ดสิบดูบ้างครับ มาดิวะโอ้ยโอ้โหหนังหนังเหนียวขึ้นมาเชียวนะพวกมึงอ่ะ โอ้โหโอเค โอเคสองร้อยเก้าสิบครับผมฉลามทอง เอออย่าอย่าโอเคอย่าทำแบบนี้กับพี่พี่ไม่ชอบชอบเท่าไหร่ใจไม่ค่อยดีเลย หนังเหนียวเหนียวโอเคครับอืม ดูดิมันมันระเบิดแบบเยอะอยู่นะดูดิไอ้พวกปลาลงปลาเล็กอะแต่มังกรนี่ผมว่าเลิกหวังแล้ว โอ้โหคุณนึกว่าได้มังกรไปโถ อะ อะไรอะ ลงในไป สามร้อยไปไปรุ่น สามร้อยสามร้อยโอ้โหสองร้อย สองร้อยเท่ากับสองพันโอเค โอเค ยิงต่ออีกหน่อยเว้ย เผื่อจะขึ้นขึ้นสาม เรามาพันเดียวนะเว้ยเออ ขึ้นสามนี่โอเคนะ ขึ้นไหม โอ้โห อย่าอย่าอย่าพยายามอย่าให้ตกกับสองแล้วกันครับ ผมมันกินเยอะอยู่นะเบ็ดสิบนี่ผมบอกเลยว่า ทุนสองพันผมว่าเอาไม่อยู่อ่ะจริง โอ้โห ไปดีกว่าท่านผู้ชมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ทุนสองพันเอาไม่อยู่นะเบ็ดสิบเนี่ยเออ โคตรดวงจริงอ่ะก็สำหรับวันนี้คงต้องขออนุญาตตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เทคนิคปืนคู่ฮะใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมใครอยากเล่นอยู่ค่ายฟันเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ Space Gaming ครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊。